ไปบ่
แต่ ปีกายไอ้ขายหน้า
เครื่องมันร้อน
จนฮอดเดือนมกรา
มันบ่ไหว
ไอ้นั้นมาบอกข่าว ว่าไอ้มีผู้สาวที่ยังรอคู่มันบ่นานมือสิแต่งงาน หัวใจเอ๋ย น้องหัวใจสถานไอ้สิแต่งงานดอง ผู้สาวมองงานคือเขา คิดว่าเขา มีใจ ดู แล้วความหวังผสมถอยทางให้ไอ น้ำตาน้องไหลรินคงสิ้นวาสนา ไอ้เคยพาคิดว่าบ่ลืมสัญญาไอ้ไปลับลากลับคืนมาให้น้องร้องใจ เสียงเขากันวันมาเด้อมาเด้อมาเด้อคนเอ่ยวันนี้ได้ เลยแต่คนที่บ่จริงใจ ไอ้แต่กับเขาแล้วน้องสิอยู่จังใดตั้งมาเหยียบหัวใจบ่ปล่อยไว้ใจคิดว่าไอ้บ่ คันเจ้าสิ เป็นหยังบ่บอกลาว่าให้น้องกราบใจสาขอลาก่อนที่จะไป แต่มีเพียงให้น้องรอกับพี่คนไปเขามาเหยียบย่ำใจที่ลืมใจที่ว่า
เห็นนางรำไหม
บ่สมคำเมา
นางรำข้างหลัง
เราคุยกันอาจจะไม่ได้ฟังทั้งคืนทั้งวันขอคำแต่เจ้า แต่มามื้อนี้มีบ่คำว่าฮักเขาอายปล่อยให้น้อง บ่สมคำเมาที่เรา ไอ้แต่งกับเขาคงสิลืมคำบอกฟ้านั้นเมื่อมัวมองเสียงฟ้าร้องบอกว่าอย่าลืมสัญญาลืมสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องคือเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าครึมยิ่งตรองหัวใจ เป็นอย่างไอลืมคำบอกเป็นอย่างไอลืมคำบอกไปแต่งกับเขาเขาว่าเหมือนป้อนไก่ท่านหัวใจคือบ่บอกแต่กี้แต่กี้และแต่กี้แต่กี้มือแต่งงานน้องจะหูมือนี้มือนี้และมือนี้มือนี้เป็นอย่างน้อคือมาเฮ็ดจังสีจังสีและจังสีจังสีสิไปอีหลีที่แม่นอยู่ใจมันเจ็บหัวใจไม่มีวันลืมสิ้นวันนี้วันทิ้นหัวใจน้อง หัวใจลอย ไอ้แต่งกับเขาคงสิลืมคำเบากับน้องฟ้านั้นเมื่อมัวมองเสียงฟ้าร้องบอกว่า อย่าลืมสัญญาลืมสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องคือเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าลืมยิ่งตรองหัวใจ
เสื้อจ้า
อยากแก้เมื่อยนางรำคือหยังกูแก่บ่ติดบ้าน ติดบ้าน
ครับโอ้ ลูกผีได้ก้อนหมู โอ้อย่าลืมอย่าลืมยิ้มเด้อ ดูครับ508แล้ว508ครับ ครับกันยาวมากมื้อนี้ครับก็ได้ติดจากผู้ตาเฮาหรือว่าแม่ครูเฮานะครับเนาะหรือว่า FC นะครับอยู่ทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศครับอยากให้ติปนางรำนี่สิครับทักทายมาทางช่องก็ได้นะครับอยากให้ทางช่องที่เป็นธุระให้ครับผมมาให้ติปนางรำการมารำถวายนะครับเพราะว่างานใดงานนั้นนะครับมื้อนี้ก็มีนางรำแปดพระนางเก้ากับแม่ครูเฮา
พี่บัวทั้งนี้เลยอ่ะ โอ้ย
สวัสดีครับ
เป็นบัวแท้แบบโม่ มาฟ้อนอยู่นี่กับบัวไปฟ้อนอยู่กับบัวแล้วกับบัว ต้องกันแดดปากเห็นมาหยิบแดด ครบแล้ว
ครับ พิธีแห่ ผ้าป่าสามัคคีรอบโบสถ์ก็ เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ อีกสักครู่เราไปดูพิธีการถวายผ้าป่าสามัคคีที่วัดป่าบ้านมืด ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ที่ศาลา การประเรียนนะครับ สักครู่หนึ่งเราไปชมกันนะครับช่วงนี้ขอพักแค่นี้ก่อนครับ